วันนี้มาบ้านช่างจรัญฤทธิ์ น้ำซำนะครับมาดูผลงานที่ที่ แกทำไว้นี่สวยนะฮะเนี่ยมีมีหลายรูปแบบนะ หลายรูปแบบนี่นะฮะ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อนี่เป็นป้าย มีป้ายมีเสื้อ เนี่ยเสื้อนะท่าน แกออกแบบเอง สวยนะฮะ นี่ นี่นี่นะฮะผลงานเนี่ยดีดูรถ ดูรถไม้นะ รถไม้ไอ้นี่ขาโต๊ะขาเตียง นี่นี่นะฮะ นี่ผลงานของแกนะ ช่างจรัญจรัญฤทธิ์น้ำซำ นี่นะฮะนี่ที่ผลงานที่แกแกทำไว้ แกทำไว้นะฮะนี่นี่นี่ช่างคนนี้นะฮะนี่นะฮะเนี่ยนี่ชื่อแก หมวกไม้ หมวกมะพร้าวนี่ฮะเนี่ย นี่นะครับ สวยงามนะฮะ ผลงาน ดีนี่ฮะตัวช่างนะครับนี่ช่าง เนี่ยช่างอยู่นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สวัสดีครับช่าง
ครับผมสวัสดีครับ
ทำมากี่ปีแล้วฮะนี่
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีนะ
ครับ
เนี่ยโอ้โหเครื่องมือเต็มไปหมดเนี่ยซิล ซิลทุกอย่างนะฮะเนี่ย นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยดีดีดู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 ผลงานของท่านนะฮะเนี่ย นี่นะฮะมีมีหลายรูปแบบ ดูมีหมวกอันนี้มีเนี่ยดูดูดูปืน ปืนแกะสลักนะฮะปืนปืนไม้นะฮะแค่สวยงามนะไม่ได้ไปยิงใครนะครับ นี่ แล้วมาดูหมวกนะฮะหมวก เนี่ยหมวกมีหลาย
หมวกมะพร้าวหมวกไม้
เออหมวกมะพร้าวหมวกไม้
ทำจากลูกมะพร้าวกับไม้เศษ
นี่อันนี้ก็ทำขายใช่ไหมครับ
ครับทำขายครับ
น่าทำขายเหมือนกันนะเนี่ยสวยสวย เนี่ยดูสิเนี่ยผลงานท่านทำ เนี่ยตัวจริงเลยเนี่ย วันนี้ที่ผมมาถ่ายถ่ายทำเนี่ย เนี่ยดูหมวกสิ นี่บ้านบ้านช่างเนี่ยเนี่ยท่านท่านทำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยช่าง เฮ้ยมาดูด้ามร่มเนี่ยร่มเห็นไหมไอ้นี่ตุงตุงก็มี เนี่ยด้ามร่มเนี่ยโอ้ด้ามร่มนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย สะดุดตาเลย เนี่ย ด้ามร่มนะฮะสวยอีกแบบนะฮะ เนี่ยช่างนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวช่างละเนี่ย นี่ละ ผลงานของแก
ล่มประหลัด
<laughs> ร่มร่มปลักขีก นี่นะครับช่าง ร่มประหลัดขิก
กระเป๋าทำจากหนังแท้
เออเออนี่กระเป๋าเนี่ยนี่กระเป๋า เนี่ยทำจากหนังแท้นะ นี่นะ โอเคนะครับ โอเค
บ้านอยู่บ้านอยู่เกาะลอยครับ
เออบ้านบ้านอยู่เกาะลอยแถวนี้เขาเรียกเกาะลอยใช่ไหม
ครับผม
เออเกาะลอย
เกาะลอยเชียงรายครับ
เกาะลอยเชียงราย นี่โอเคโอเค นี่แน่เห็นไหม ไอ้นี่ก็สวยไปอีกแบบนะฮะนี่นี่ <laughs>
ช่างจะตัวลายไปหน่อยครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อากาศมันร้อน
ไม่เป็นไร อากาศมันร้อนโอเค
อากาศมันร้อนเลยโชว์ลายซะหน่อย
ครับผมเนี่ยเนี่ยดูดูท่านเนี่ยเนี่ยดูช่างแกะอยู่เนี่ย เนี่ยไอ้นี่ก็ใช่เนี่ยนี่ขาโต๊ะ นี่ขาโต๊ะนะเนี่ยขาโต๊ะ เนี่ยโชว์ เนี่ยเนี่ยขาโต๊ะ มีผลงานของแก ไอ้นี่ทำส่งส่งให้
ส่งโรงงาน
ส่งโรงงานนะครับเนี่ยนี่ทำส่งโรงงาน <laughs> น่าลึก น่าน่ารักดีนะครับ นี่ละดูดูสิวก็เยอะมีทุกรูปแบบเนี่ยของจริงเลย โอเคนะครับ โอเคครับโอเคครับ
ครับผม
โอเคครับผม เออเนี่ยตอนนี้ช่างแกะอยู่นะฮะนี่ช่างแกะละเนี่ย เนี่ยผลงานท่านเนี่ย แกะออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย อืม อืม ดูสิวที่สิวเป็นกองเลยนะครับเนี่ยสิวอ่ะมีทุกรุ่น มีทุกรุ่นทุกแบบเนี่ย นี่แหละช่างตัวจริงเสียงจริงนะเนี่ยแกะสลัก มีทุกอย่างทุกรุ่นเลยนะฮะเนี่ย นั่น เนี่ยไอ้ไอ้ที่แกะไอ้ที่แกะเสร็จก็นี่อยู่นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะแกะเสร็จแล้วนะผลงาน นี่ตอนนี้แกะ นี่ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละช่างแกะ แกะสลัก อันนี้หมวก อันนี้หมวก หมวกกันน็อก หมวกมะพร้าว เนี่ยงานงานช่างแกะ นะ โอเคนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ให้กำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับขอบคุณครับ หน้าหลังนี่มีรูปกระต่ายนะครับนี่เจ้าของ เจ้าของเขาออกแบบปีกระต่าย หมวก <laughs> หมวกช้าง สวยงามเลยนะครับ หมวกหมวกหมวก